รถนิสสันฟิกาโร รถคลาสสิก รถรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 1991 ถึง 1995 ถ้าผมจำไม่ผิด 30 กว่าปีครับ พอๆ กับอายุผมนะ ขอบพระคุณคุณหมอครับ ที่สะสมรถแบบนี้ rare item แบบนี้ ผมเองก็ชอบรถคลาสสิกเหมือนกัน ผมจะเล่นประมาณปี 1980 198 กว่าๆ เอามาเก็บไว้เป็นลิมิเต็ดพวกนี้ ไม่ว่าท่านจะ maintenance หรือว่าท่านจะเคลือบสีให้เงาแบบไหน ผมตีว่าท่านเป็นเงินออมนะ ท่านกำลังออมเงินออมความงามเข้าไปกับรถคันนี้ และยืดอายุการใช้งานของสีแบบนี้ครับ สีพาสเทลแบบนี้เป็นสีที่ไม่เหมือนสีปัจจุบัน ต่อให้พ่นสีใหม่นะครับ ผมทำอู่เอเชียมาตั้งแต่รุ่นป๊า ปีนี้ 50 กว่าปี เราทำสีมาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อครับ ดังนั้นรุ่นนี้อยู่ในไทม์ไลน์ที่ป๊าผมพ่นอยู่ด้วยช่วงนั้นนะฮะ สีตั้งแต่ 30 ปีก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนปัจจุบัน ความเมทัลลิกนะครับ ความเม็ดบอล เม็ดมุกต่างๆ ที่เขามิกซ์เข้าไปในสารเคมีนะ มันมีความทนทานแตกต่างกันไม่เหมือนสีโรงงานปัจจุบัน ต่อให้ช่างทำย้อนยุคเขาก็จะใช้สีเป็นแม่สี มันจะเป็นแม่สี สีดำ สีแดง สีขาวผสมกันแบบเรียบง่าย อย่างมากก็สองสี สีจึงบาง เวลาขัดทำความสะอาด เวลาเช็ดล้างต้องระมัดระวังครับ บวกกับผิวรถหรือโครงสร้างรถแต่ก่อน ตัวถังรถแต่ก่อนในส่วนใหญ่เขาเป็นเหล็ก การทำสี การเคลือบผิวต้องระมัดระวัง สนิมอาจจะเกิดขึ้นมา หรือถ้ากระเทาะก็จะสีพองขึ้นมาได้ เราเข้าใจบริบทอย่างดีครับ รถคันนี้ค่อยๆ ขัดชักเงาทำความสะอาดแต่ละจุด บางจุดสีบาง บางจุดสีหนา ก็มีเครื่องตรวจสอบให้ แล้วถึงจะค่อยๆ ขัดสเต็ป 1 2 3 ด้วยน้ำยาแบรนด์เนม ผมอยากให้คุณหมอเก็บคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นที่ระลึกว่าเราพยายามใส่ใจรถที่คุณหมอรักหรือของสะสมคุณหมอเนี่ยเป็นอย่างดี ค่อยๆ ขัดซอกหลืบทุกสิ่งทุกอย่าง รถแบบนี้ถนอมมือนะ ทำแรงไม่ได้นะครับ ผมเล่นรถเก่าผมจะบอกทีมงานเลย ค่อยๆ ล้าง ค่อยๆ ทำความสะอาด อุปกรณ์บางอย่างหาซื้อไม่ได้ ท่านใดที่มีรถคลาสสิกแบบคุณหมอผมจัดให้ครับ ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าผมเข้าใจรถพวกนี้ผมชอบ แล้วรถพวกนี้ล้างบ่อยก็ไม่ดี ปัญหาของไม่ได้ล้างบ่อยก็คือฝุ่นจะมาเกาะแล้วท่านไปเช็ด เกิดรอยฮาโลแกรมเป็นดวงดวงดวง รถไม่ได้ชนไม่ได้เฉี่ยว แต่เกิดรอยขนแมวขึ้นมาเต็ม มันเพราะอะไรครับ เพราะที่เราไปตากแห้งนี่แหละครับ ผมใช้คำว่าตากแห้งตากฝุ่น เอาไม้ขนไก่ไปปัด เอาผ้าแห้งไปเช็ด รถหมองได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเคลือบกราฟีนไปเลยครับ ป้องกันการออกซิเดชัน ป้องกันการเกิดรอย จอดนิ่งๆ นานๆ ไม่เป็นไร ขอบพระคุณคุณหมออีกครั้ง แล้วทุกท่านที่ติดตามผม มาเจอกันที่ Asia car spa ทั้งสาขาเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น หรือจะทำที่นั่นไปเมนเทนแนนซ์อีกที่หนึ่งก็ได้ครับ ดูแลลิงก์กันตลอดเวลาสองสาขานะครับ